สวัสดีครับพบกับยาสกาเล็ตวายอีกครั้งนะคุณผู้ชม ตอนนี้เราก็อยู่กันกับเกม Overwatch อีกแล้วเนาะ และครั้งนี้ก็เล่นกันอยู่ในโหมด Competitive Play ด้วย ยาก็เลือกตัวเหมยมาที่เรียบร้อยเนาะ มาดูกันว่าจะเป็นยังไงบ้าง เพราะว่าคลิปที่แล้วที่ยาเล่น Competitive Play ยาแพ้ไปใช่ไหม ครั้งนี้ต้องมาชนะให้ได้พูดเลย มา ปะ รอบแรกเราก็เล่นเป็นฝ่าย Defense ก่อนเนาะ
I can't wait to get started.
ทีมเราเหมือนจะครบเครื่องอยู่นะ มีฮิวด้วย เป็นเซนยาตะแล้วก็อานาเนาะ damage ก็ มีโซเยอร์ โอเคปะ ไม่ได้เล่นนานมากเลย Competitive Play นานๆเล่นทีมากเลยคุณผู้ชม ไม่รู้จะเก็บของทองทันหรือเปล่าเนี่ยแต้มของทองเนี่ย นี่ก็ฤดูหนาวนะคุณผู้ชม แต่แบบประเทศไทยมันยังแบบ ร้อนๆหนาวๆอยู่เลยอะ บางวันก็ร้อนบางวันก็หนาวเจ้าก็อะไร เบื่อจังเลย ให้มันจะหนาวก็หนาวไปเลยเนาะ เอาให้มันแบบแล้วๆไปเลยอะอยากหนาวแบบสุดขั้วแบบ เหมือนอยู่แบบ ฝรั่งเศสแคนาดาอะไรบ้างอะไรเงี้ย <laughs> หิมะตกไปเลยอะไรเงี้ยอยากลองว่าจะเป็นยังไงเนาะ ปาง มันต้องออกมา ลูกเซนยาตะ ยิงไปก่อน อ้อมดีกว่าอ้อมดีกว่า จะมีใครหลงเข้ามาตรงนี้หรือเปล่า ฮัลโหล มา ไม่มีหรอกคุณผู้ชมแช่แข็งเพื่อนก่อน โอเค ไหนล่ะตัวอะไรอ่ะ เพื่อนระวังเพื่อนระวัง ยังดีว่ายังดีว่า อุ้ยแช่แข็งก่อน อุ้ยกระโดนกระโดนกระโดน กระโดนอ่ะอุ้ย นางเกนจินี่มันเตรียมเราหลายรอบแล้วคุณผู้ชม เกลียดมาก มา ดูสิยิงเราหลายนัดเหมือนกันนะก็จะโดน <laughs>
Everyone is counting on me.
ปาปาปา ไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่เนาะ รอบนี้ ฝั่งหนึ่งก็ไม่ค่อยจะโหดเท่าไหร่นะเท่าที่ดูเนาะ ก็พอ สูสีอยู่ แต่อย่าประมาทเลยจริงๆ นี่ยังดีว่าเอ้ยไม่ใช่ <laughs> นางเมอร์ซี่ดีว่าเขาตายไปแล้วเว้ยมัวศาสตร์มากเลย เป็นยาตะเหรอฮะ อุ้ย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 เสียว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 เกือบตาย เลือดเหลือ11อ่ะ ไป เก็บเลยแหละ
Healed up.
ดันกลับหน่อยสิ ลากกันมา นั่นแหละ
Ultimate is ready.
มา ต้องมีใครมาแถวนี้ไหม เรารอแบบจังหวะดีๆนะคุณผู้ชม แช่มาตรงนี้ได้ไหม <laughs> วิแช่ตรงนี้ได้ด้วยคุณผู้ชมดูดินี่เป็นไงล่ะชิวๆแช่งบนหัวนี่แหละ มา แก อุ้ยปึ้ง ฮัลโหลโอเค อุ้ย โอเคมา นี่โอ้ย ไม่น่ารีบออกเลย อยากช่วยเพื่อนไงคุณผู้ชม เราอยากช่วยเพื่อนกลัวเพื่อนตายหมดอะไรเงี้ยก็เลยแบบ เนาะสละชีพ ตอนแรกคิดว่าแบบว่าจะหยุดมันได้ไง <laughs> โคตรเก่าอ่ะมีการแบบออกมาจากน้ำแข็งแล้วแบบมายิงต่อเลยนะ เก่าไหมล่ะ ป่ะขึ้นข้างบนดีกว่า โอเค ตัวอะไรอ่ะ อุ้ยชัญญาตะชัญญาตะ มา แช่แข็งแช่แข็งแช่แข็ง หนียังเมอร์ซี่จะหนีไปไหนจะหนีไปไหน แช่แข็งไปก่อนแช่แข็งไปก่อน มา โอ้ยมันกระเด้งกระดอนไกลมากเหมือนกันนะเนี่ย โอเค หลับไปไม่ใช่หลับไป แข็งไปโอ๊ยเป็นไรเนี่ยวันนี้แบบสติหลุดมากคุณผู้ชมอะไรก็ไม่รู้อะ วันนี้เนาะ เจ๊กี่ ปาไม่ตรงนี้แหละมา เออ มันยังไม่ตายมันยังไม่ตาย อ่ะกันไว้กันไว้จะได้ไหมเนี่ยน่ากลัวจัง โอเคตายไปละ โอ้ยเมื่อไหร่มันจะหมดสักทีคุณผู้ชมมาเรื่อยๆเลย อุ้ยโอเค เราฆ่าได้13ตัวในรอบแรกนะคุณผู้ชมและอีกฝ่ายหนึ่งก็แบบว่าดันได้แค่ 70.76 เมตรเอง ก็ไม่ได้ไกลนะ รอบนี้เรามีหวังชนะสูงพูดเลยมา โอเคคุณผู้ชมเราเป็นฝ่าย Attack บ้างเนาะเมื่อกี้แบบ <laughs> หลุดอะเน็ตแบบมีปัญหานิดนึงอะไรเงี้ยเซ็งมาก ดีนะเข้ามาทันไม่งั้นเพื่อนเราน่าจะแพ้คุณผู้ชม เป็นไงล่ะ สปิริตแรงกล้าไหมล่ะบอกเลย ยิงไปก่อน คิดว่าแน่เหรอฮะ กลัวที่ไหนมาถึงก็แบบว่าฆ่าเลยรัวๆ อีซิมิต้าเหรอฮะ อีอาซิมอีอาซิมกลัวที่ไหน ออกมาจากเพื่อนฉัน ออกมาจากเพื่อนฉัน มีเหมยก็ไม่กลัวพูดเลยตอนเนี้ย ยิงไปก่อนยิงไปก่อน เอายิงไป โอ้ย มาโอ้ยมันนับคนใหม่เลยคุณผู้ชม พอเราออกไปแล้วอะ เราไม่ได้ออกสิ เราแบบเราหลุดอะ <laughs> ที่อยากจะเก็บแบบเน็ตหลุดตอนแบบเก็บ competitive play มากเลย สงสารเพื่อนนะเออ พูดตรงๆ มา ยิงให้เดี๋ยวยิงให้ด้านหลังนะ มามามา อุ้ยจะตายจะตายจะตาย จะตายอ่ะ ขอฮิวหน่อย โอเค จะทันไหมเนี่ยอุ้ยเหลือเวลาตั้ง1 นาทีกว่าทันอยู่แล้วแหละ อ่ะยิงไป อ้อมไปหลังดีกว่า อ้อมไปหลังดีกว่า นี่เป็นไงโอ้โหคุณผู้ชม อลังการงานสร้างมาก อุ้ย ดีอะเมื่อกี้ดีมากเลยช็อตเมื่อกี้ ฆ่าได้3ตัวเลยปะ ช็อตดีมากพูดเลย ดันไปอีหนู โอ้ยชนะใสๆนะพูดเลย แหม ไงล่ะ เธอ อุ้ยอุ้ยยิงโดนตัวเอง มันปูชี้เช้าแล้วแต่ไม่ทันแล้วล่ะ เออ เป็นไงคุณผู้ชม รอบนี้ดูเหมือนง่ายอยู่นะ เออ ขนาดเรามาแบบทีหลังแค่ตั้ง8คนนะ เนาะ จริงๆ เออ ชนะใสๆ เป็นไงล่ะ เออ ก็จบไปแล้วนะคุณผู้ชมสำหรับการเก็บแร้ง Competitive Play เนาะ ถ้าชอบผมก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะเพื่อนๆ บ๊ายบาย